Four, ten.
มาดูเกมเสิร์ฟของเกาหลีใต้เสิร์ฟเจาะหน้าซ้ายที่หยาดครับ ยกเข้ามาลูกนี้ให้สมฤดีปือปากแล้วเตะทัดบล็อกยังไงครับมีโอกาสเตะหนึ่งครั้งครับสมฤดีปือปาก โอ้โหดูครับ
Point Thailand. Four.
มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ของน้องพัดครับพัชรินหนุนกลาง ทีมชาติครั้งแรกของเขาครับ ซันแบ็กเปล่าอะไรครับติดเกี่ยวครับพัด อยากยกเข้ามาลูกนี้แล้วสมฤดีปือปากเอ้าติดเกี่ยวอยู่โอ้แล้วก็เรียบร้อยดีครับ
Point Thailand.
เป็นแต้มของทีมชาติไทยครับ เปิดโอ้โหถ่ายผ่านเมื่อสักครู่นี้เราขึ้นมายังไงครับโอ้โหเด็ดขาดมากครับลูกนี้ครับ แต่งสมฤดีปือปักเองก็เรียกว่าเป็นหน้าขวา ตัวทำท่านในประเภททีม เดี่ยวนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นมือหนึ่งทีม
The third ring referee on court number two.
ชาติไทยเลยครับแต่ง
Official referee จักรพันธ์นาคประดิษฐ์
ดูครับ
from Thailand.
เสิร์ฟลูกนี้ของพัชรินและหน้าซ้ายลูกนี้ไม่ข้ามครับ
Referee สุรศักดิ์สนาวงศ์ from Thailand.
เกาหลีได้แต้มเพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนนครับ
Court referee Takayama Yuki from Japan. Assist referee ณัฐพัฒน์พันเกษม from Thailand.
เปิดครับลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วยังไงครับลูกนี้ และต้องการเพียงแค่แต้มเดียวครับ เกมเสิร์ฟของคนนี้ครับวัชรินทร์หนุนกลาง
Including match point fourteen five.
สิบสี่ต่อห้าเปิด
Point Korea.
เอาเลยครับเป็นลูกดีครับแต้มของโคเรีย เกาหลีใต้ได้มาอีกหนึ่งคะแนนครับ
Six, match point fourteen.
หยอดโอ้โหหยอดดีมากครับลูกนี้ครับ เอาเลยครับมาดูครับว่าทีมชาติไทย จะปิดในแต้มนี้เลยหรือเปล่าครับ
Match point fourteen seven.
น้องพัดครับพัชรินทร์หนุนกลาง วัยสิบเก้าปีกับการติดทีมชาติครั้งแรกครับเสิร์ฟยัดหน้าซ้ายมาแล้วลูกนี้ยังไงกันเรียบร้อยดีครับ
Point Thailand.
ผมต้องบอกว่าเกาหลีเองก็ทานไม่ไหวเลยครับ
Players inside.
นี่ครับชมหน้านักกีฬาครับ ใช่เลยครับ สวัสดีครับ
Again, please, team managers of Vietnam and
นี่ครับ โค้ชและผู้จัดการทีมครับพี่โจ้สุ
Singapore,
ศักดิ์ขวัญสืบ
please submit your name list for the men's semi female division at the official table immediately.
พี่ดำวรพงษ์จอดพิมายครับ
Thank you.
แล้วก็พี่ศักดิ์ครับภูลศักดิ์เพิ่มทรัพย์ครับ
Women team event.